ก็มาทำรางนะครับปลูกผักไฮโดรโปนิกนะฮะแบบน้ำไหลวน ติดฝาผนังนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตั้งแต่ทำมาแต่เช้านะครับ ท่อสี่เส้นนะครับก็ได้อยู่ประมาณ ร้อยกว่าต้นนะฮะ งบประมาณต้นทุนในการทำนะครับอยู่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ ใช้งานได้เลย